สำหรับใครที่อยากจะบอทเกมแต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ ugphone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมและก็สะดวกมากขึ้นเช่นกันนะครับผม ugphone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือว่าคอมไปแล้วหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเราก็ยังคงฟาร์มอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละสิบบาทเท่านั้นนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับลองใช้ตัว จี วี พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละสองบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นสบายกว่ามากเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผม ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด ดอท คอม และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย อันนี้ขอพี่คิมละคงไม่เป็นไรหรอกแป๊บนึงนะ
คิคินะครับ นะในยกแรกเนี่ยนะครับ เราจะ test ในรูปแบบใช้ skill ก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะ test แล้วผมจะเปลี่ยนดาบนะครับ ส่วนดาบที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับ เป็น option เหมือนกันนะ เพื่อนๆไม่ต้องงงนะว่า เออผมสลับดาบ อ่า option ไม่เหมือนกันหรือเปล่านะครับ นะ นะครับ ไม่ต้องงงนะ มันเหมือนกันนั่นแหละนะครับ
อ่ะดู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  ดูว่ามันห่างกันเท่าไหร่นะครับ
เอาพาราเข้าก่อนนะนะครับ เราจะใช้เป็น skill ก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ผมจะได้เก็บอันนี้ด้วยนะครับ มายกแรกนะครับ ขอเป็น skill จิ้มหนึ่งทีนะครับ พารานะครับ เริ่มก่อนนะครับ ปักนะครับ เราจะนับตอนที่คีอย่างเดียวนะนะครับ ปึ๊กยังไม่คีนะครับ ไปจิ้มอีกทีนึงนะครับ อีกทีนึงเพื่อความชัดเจนนะครับ ปัก อ่าเลขถ้าเลขเดิมนะครับ เราจะเอาเลขนั้นโอเคนะ ทีนึงนะครับ ปักนะครับสามหนึ่งสามห้าหนึ่งนะครับ สามหนึ่งสามห้าหนึ่งนะครับ พาราเดี๋ยวนะครับ พารา พารา skill นะครับ สามหนึ่งสามเอ้ย สามหนึ่งสาม ห้าหนึ่งนะครับสามหนึ่งสามห้าหนึ่งนะครับ skill นะฮะ ยกแรกนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนเป็น Sigmetal นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ขอจิ้มทีนึงนะครับ ปักเข้าไปนะครับ อีกทีหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับ ต้องเลขเท่ากันกับรอบแรก ปักเข้าไป นะครับเอาอีกทีหนึ่งนะครับ ปักเข้าไปสามหนึ่ง สามหนึ่งหกแปดนะครับ ปึ๊กสามหนึ่งหกแปดศูนย์นะครับ
ถ้าเรามาลบกันเนี่ย damage มันจะต่างอยู่ที่สามร้อยยี่สิบเก้าในกรณีที่คุณใส่แค่หนึ่งแอมป์ นะครับในกรณีที่คุณใส่แค่หนึ่งแอมป์ นะครับผมนี่คือ test กับพาราพาราภาคนี้แม่ง buff ด้วยนะจะบอกให้เพราะว่า attack เพิ่มหนึ่งร้อยถูกไหมสำหรับพาราในภาคนี้ อ่ะแอดพูดอย่างนี้นะครับกูเปิดความจริงให้ดูกี่รอบแล้วเนี่ย เหนื่อยนะครับผมเอาจริงเหนื่อยเหนื่อยเหี้ยๆเลยนะครับเอ่อ ตรงๆนะครับสำหรับตัวของดาบพารา พาราเดียมอีพาราเดียมเนี่ยนะครับแอดไม่เคยพูดสักคำว่ามันกากกว่านะคุณฟังให้ดีนะครับแอดไม่ได้พูดสักคำว่ามันกากกว่านะครับแต่เราพูดถึงในมุมมองความคุ้มค่านะครับดาบพาราเดียมเนี่ยนะครับผมอ่าเอาเป็น critical damage นะครับจะได้เสมอภาคกัน สองรู อันนี้มันโอ้โหแม่งโอ๊ะครับเขียวครับไปไกล สองแสน สองแสนนะครับแปดร้อยบาทแอดตีให้เลยนี่คือดาบราคาแปดร้อยบาทนะครับราคาแปดร้อยบาทนะทุกคนคุณมาดูดาบซิกครับ คุณมาดูดาบซิกที่ทำเสร็จ อืมคุณมาดูดาบซิกที่ทำเสร็จครับ เนี่ยเอ่อ critical damage ครับสิบหกเหมือนกันครับ สองพัน สองพันเพชรอืม สองพันเพชร ยังโห เท่าไหร่วะแปดบาทได้ไหมเฮียเออประมาณนั้นแปดบาทนะครับแล้วอ่ะดูใบองใบออฟดูจงดูเจาะนะครับคือรวมๆกันแล้วอะแม่งไม่ถึงแสนอ่ะผมพูดอ่ะผมพูดแค่นี้ อืมสองหมื่น นะครับเจาะแดง สามหมื่นห้า หกหมื่นยังไม่ถึงเลย อืม หกหมื่น คุณได้ดาบพาราหนึ่งเล่มเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีงบสองแสนคุณได้ดาบพาราหนึ่งเล่ม แต่ถ้าคุณทำซิกคุณได้ดาบสองเล่ม เพราะมาแค่แสนสองเสือกทอนด้วย นะครับ เออแล้วถามว่ามันแรงกว่าพาราสองรูไหมมันแรงกว่าแต่ถ้าพาราเจาะโอเคพาราแรงกว่าแต่เผอิญนะครับแม่งดูให้ดีนะครับผมบอกก่อนดูให้ดีนะครับเวลาการทำของเกมนี้ ของขั้นสูงดีกว่าเสมอไม่เถียงแต่ดูราคาเจาะ สองแสนหก อ่ะสมมุติว่ามึงจะต้องออฟแอมล่ะ ล้านสาม ผมพูดอย่างนี้ นะครับ ถ้า mindset คนรวยอ่ะถูกต้องครับ เอาขั้นสูงก่อน แต่ถ้า mindset คนปกติอะครับ คุณคิดดูว่าไอ้ดาบราคาเล่มละเป็นหมื่น เล่มละเกือบหมื่นบาทเนี่ยนะครับ กับไอ้ดาบราคาเล่มละสามร้อยเนี่ยนะครับสามร้อยสี่ร้อยเนี่ย คุณเอาอะไร เออ เอาแค่นี้ นะครับ มันอาจจะตีไม่แม่นมึงลืมอะไรไปหรือเปล่ามึงไม่ตี Extreme เหรอ ถูกไหม ไม่ตี Extreme เหรอ สุดท้าย Extreme ตีครับ แล้ว Extreme ตีมันไม่เสีย เพราะอะไร Extreme มันกักออกไปใส่ขั้นอื่นได้ไง รู้ไหม Extreme มันไม่มีขั้น มันบวกเท่านี้เสมอ เออ แล้วถามว่าอ่ะผมอิง patch เก่าเลย ดันไหนที่ซิกเริ่มอ่อน ขวดเขียว เข้ายังครับ ดันสุดท้ายของไออะเข้ายัง ยังไม่เข้า ยังไม่เข้าเลย เอ่อสมมุติว่าบล็อกหนึ่งทีมันจะแพ้พาราเลยใช่ไหมพี่ บล็อกหนึ่งทีเหรอ ถ้าในกรณีที่ ถ้าในกรณีที่พารามันตีไม่บล็อกเลย แล้วซิกบล็อกหนึ่งทีมันแพ้อยู่แล้วครับ นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดว่า อ่ะสิบทีแม่งตีบล็อกเหมือนกันทีหนึ่งอะซิกซิกก็แรงกว่าอยู่ดีไง get ไหม ซึ่งแน่นอนครับ ดันระดับสูงขึ้นไปอ่ะ คุณต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว คุณถือซิกยาวไม่ได้หรอก เออ คุณจะถือซิกแม่งยันแบบ ต่อยด็อกเตอร์มาเส้นอ่ะแม่งก็เกินไป อ่ะ ผมพูดตรงๆ ถือซิกแม่งเอาแบบไปเกาด็อกเตอร์มาเส้นอ่ะ กูว่าดาบหัก เออ อย่างนั้นอ่ะ อันนั้นน่ะคือว่าเกินไปนะครับ แล้วจังหวะที่ด็อกเตอร์มาเส้นเข้าอ่ะ แสดงว่าอะไรเข้าครับ Demon Knight มันต้องมาแล้วทุกคนถูกไหมเออ แล้วทีเนี้ยสุลต่านไอ้พวกที่มีงบทำของอะครับ มันอัพไปเป็น ultimate หมดแหละ อ่ะ แล้วทีเนี้ยพาราเดียมอ่ะ มันจะถูกกว่านี้ ตอนนี้มันแพง ที่ได้ยินเมื่อกี้ก็คือตัดจากไลน์นะครับ ทีนี้ เรามาดูสูตรคำนวณกันหน่อยดีกว่านะผม จริงๆแล้วเนี่ย ในสูตรคำนวณเนี่ยมันอาจจะแกว่งได้ตาม status ของตัวละครนะครับ แต่ถ้าเอาสูตรที่เสถียรนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ อ่ะ ซึ่งก็คือเราจะเทียบตัวของแอมเนี่ยประมาณ สิบสามจุดห้า Attack ครับ ตัวของคลิเนี่ยก็คือแปด Attack นะครับผม หนึ่งคลิเท่ากับแปด นะครับหนึ่งแอมเท่ากับ สิบสามจุดห้า นะครับ คุณไม่เชื่อก็เรื่องของคุณนะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ แอดคิดมาให้เรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนดู พาราเนี่ยนะครับ คุณไปคิด ตามได้เลยนะ พาราสองรูบูตันครับผม นะครับผม บวก สิบห้า โจมตีต้นอยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครับ เราเทียบที่ base นะครับผม เราเทียบที่ base critical damage เนี่ยได้ สี่สิบ นะครับผม คูณ แปด นะครับ ก็คือ สามร้อยยี่สิบ รวมกันแล้วครับ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บวก สามร้อยยี่สิบ ครับ ได้ แป ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับสามลูซิกบูตตันนะครับผมซิกรอบนี้จะเป็นแอมคิคิก่อนนะครับแอมคิคิบวกสิบห้าครับโจมตีต้นอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดครับ critical damage สี่สิบแปดคูณแปดครับเท่ากับสามร้อยแปดสิบสี่แอมครับเก้าคูณสิบสามจุดห้าครับเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าครับรวมครับผมได้ทั้งหมดแปดร้อยห้าสิบหกจุดห้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นในกรณีที่พาราบูตันและซิกบูตันเนี่ยเห็นไหมว่า damage เนี่ยจะเริ่มเท่ากันละนะครับไอ้ตรงที่ขาดไปประมาณร้อยไปไปประมาณร้อยร้อยสองร้อยเนี่ยแสดงว่ามันจะเริ่มใกล้ๆกันละนะครับแต่พอเป็นแอมสามล่ะอ่าถ้าเป็นแอมสามลูครับซิกบูตันแอมสามลูครับผมโจมตีต้นเนี่ยอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับแอมเนี่ยยี่สิบเจ็ดคูณสิบสามจุดห้าครับเท่ากับสามร้อยหกสิบสี่จุดห้าครับ critical damage ครับยี่สิบคูณแปดครับเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับรวมทั้งหมดแปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า อ่าคุณเห็นอะไรไหมนะครับและทีนี้นะไอ้พวกที่เถียงนะผม ฟัง นะครับวิธีการคำนวณ damage เกมนี้ นะครับมันจะคิดอย่างนี้นะครับแอดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับและจะไม่ย้ำอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครไม่เชื่อเรื่องของมึงนะครับง่ายๆนะครับผมเกมนี้นะครับ Attack คูณ amp ก่อน ฟังนะ Attack คูณ amp ก่อนเท่ากับ damage ต้น Attack คูณ amp เท่ากับ damage ต้น cri ไหมถ้า cri ปุ๊บคูณ critical damage อ่าถ้า cri ปุ๊บคูณ critical damage ก็คือจะเป็นเลขฟ้าแต่ถ้าไม่ cri มันจะออกมาเป็นเลขเหลืองเลย แค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นไอแอมเนี่ยตาม mechanic แล้วแรงขึ้นทั้ง cri ทั้งเลขเหลืองแรงขึ้นทั้งเลขเหลืองและเลขฟ้า นะครับผมเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่บอกว่าสามแอมเนี่ยเบากว่า ไปคิดดูให้ดี นะครับผม test มาไม่รู้ตั้งกี่สิบรอบแล้วว่าสามแอมเนี่ยมันแรงกว่าแต่ที่แต่ก่อนไม่ทำกันเพราะมันแพงแอมมันแพงแต่อันเนี้ย แอมมันใบละห้าสิบบาทตอนนี้มันใบละประมาณแปดสิบ นะครับผมมันขึ้นมาสามสิบบาทแล้วนะครับ ถามว่าไอ้วิธีนี้เนี่ย มันใช้ได้สำหรับคนที่งบน้อยนั่นแหละแอดพูดตรงๆนะครับคนที่ไม่มีงบพอที่จะทำพาราสามรู นะครับเพราะพาราเนี่ยขอแค่เจาะปุ๊บ damage แซงทันที อ่ะขอแค่เจาะแต่ไอ้คำว่าขอแค่เจาะเนี่ยอย่างน้อยคุณต้องจ่ายเจาะขาวคุณจ่ายพารา base ต้นที่เป็น สองแสน และคุณจ่ายเจาะขาวอีก สองแสนหก เท่ากับว่า ดาบเล่มนั้นคุณจะให้เหนือกว่าซิกเล่มเนี้ย มันจะต้องจ่าย สี่แสนหกหมื่น ทั้งๆที่ซิกเล่มนี้ ทำไม่ถึง คุณนึกออกไหม คุณต้องมองว่าอันไหนมันถูกกว่าและมองความเป็นจริงเยอะๆนะครับมองความเป็นจริงเยอะๆนะครับอย่าเอาแต่มโนว่าตัวเองจะใส่ได้ เออ เอาไว้ Demoknight เข้าแล้วมันถูกเนี่ย ค่อยว่ากัน นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ไม่เชื่อ ย้ำอีกทีนะ ไม่เชื่อเรื่องของคุณนะครับผม โอเคครับ ก็คลิปนี้นะครับผม ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะครับผม เป็นแรงใจมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมฝากตุ่่นมากับพอยของเราไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครต้องการแอปในการบอทนะครับผม ขอแนะนำ ugphone ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้มีเท่านี้ครับผม บ๊ายบายทุกคน